สวัสดีค่ะ ช่องยายจาไมก้า พาม่วนจะมานำเสนอ <laughs> ให้ตาทองทำกับข้าวเด้อจ้าเด้อ ถ้าเบิ่งตาทองทำกับข้าวเด้อจ้า เจ้าเข้าไป เจ้าเข้าไป
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังสิตำบักพริกบักพายเฮ็ดกินเด้อครับ
เจ้าสิแกงหยังล่ะเฒ่า
ต้มปลานิล
ได้ปลานิลมาแต่ไสเฒ่า
โอ้ย ซื้อเพิ่นมาเมื่อวาน
<laughs> เจ้าสิเฮ็ดพายายกินติเฒ่า เฮ็ดแซ่บๆ เด้อเฒ่าเด้อ
ว่าสิทำแซ่บแล้วมันสิแซ่บบ่ จั่งใดก็ต้องแซ่บ
จ้า มันดำเลยเฒ่า มันดำเนาะ
เนาะ มัน
หอมๆ นะ เฮ็ดแซ่บๆ เด้อเฒ่าเด้อ นี่แหละ เฮ็ดอันนี้ยายเฮ็ด ตาทองก็เฮ็ดอันนี้จังซี่แหละ พื้นบ้าน เอาไปใส่หม้อเด้อจ้าเด้อ หายเจ้า โพดยังเฒ่า
บ่โพดก็ใส่ได้แล้วบักพริก บักพริกสามสี่หน่วยคือจั่งแดง กินได้บ่ล่ะพี่น้อง
เอาพริกใส่ลงไป ให้กินไข่ไปหามาเลยติเฒ่า
ยัง สิไปหาล่ะแม่ มันอยู่ใกล้ๆ เฮือนเองสิไข่ มันสิเอาโทษแล้วเลย
หามาไว้แล้วเด้ ไว้ในเตียงเนี่ย เจ้าเอาไว้ในเตียงอะเด้ ตะไคร้ลงไป ใบมะกรูด ตอนให้มันพดค่อยเอาปลาใส่
ตอนหม้อพระ ตอนหม้อพระ
<laughs>
โอ้ย เสียงแหบ
ตาทองก็ล้างปลามาไว้แล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ปลาที่ตาทองลาวว่าลาวซื้อมา โตละจักบาทละเฒ่านี่ ไปซื้อปลามานี่ ทองมาล้างถ้วยกินข้าวเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ นี่แหละ ชีวิตของตาทอง ทำงานงกงก ไม่มีผู้ช่วยเลย มีแต่ยายช่วย หลานสาวก็จะแต่งตัวไปโรงเรียน หลานชายก็ไปโรงเรียนแล้ว ทางเช้ามากะจักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแดด เบิ่งแดดพี่น้อง เบิ่งแดด แดดก็ฮ้อนซัง ตื่นเช้ามากก็อยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย คนเฒ่าจักสิไปทางใดเนาะ อย่าเบิ่งยายกะเบิ่งแหน่ ยายก็เว้าบ่เป็น อย่าทันเบื่อยายเด้อจ้าเด้อ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อ ชีวิตของยายนี่กับตาทอง อ้าว บัดนี้
ใส่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
พดแล้วเด้อจ้า พดแล้วเด้อ
ใส่
เจ้าใส่หยังหมดเลยติเจ้า ใส่ข่าใส่หยังหมดเลยติเจ้า
ใส่หมดแล้ว
เจ้าส้มมีหยังล่ะเจ้า หือ ส้มหยังใส่
ส้มหยัง
มดแดงมันมีอยู่ในเถา มีแม่มดแดง เอามาไว้ในตู้อยู่เด้อจ้าเด้อ
มดแดง
แม่มดแดงเอาไว้ในตู้อยู่ ได้หยังล่ะเฒ่า
ต้นหอม
โอ้
แม่มดแดง
มืดเนาะ
แม่มดแดง
เอาบัดนี้ใส่รสดีเด้อจ้าเด้อ
จักหน่อย
ใส่ผงชูรส เออ ผงนัวใส่บ่ใส่ก็ได้ <laughs> พี่สาวมาจ้ะ <laughs> เต้ <laughs> ไปเอาผักอีตู่ไอ้หยังมาใส่เถาบัดนี้ <laughs> ยาย อันนี้ยายบ่ฮู้
ตู้ไทยต้นหอม
<laughs> พี่สาว เออ มึง อ๋อ บัดนี้ใส่ตัวนี้ พี่สาวก็เป็นแม่ครัว โอ้ย
บ่
ใส่หยังเจ้าแน่ๆ เจ้าใส่หยังแน่ๆ
หอมเปรย์ ต้นหอม
ไม่หยังอีก
ตู้ไทย
แซ่บๆ มาตักเอาเด้อพี่น้อง มาตักเอาเด้อ ซิมเบิ่งเฒ่าแซ่บบ่
แซ่บ
เออ คนเฒ่าจังซี่แหละ เอา แซ่บบ่เฒ่า
เยี่ยมเลย
<laughs> เอาโทรพีไปไว้หม่องใหม่ เออ เพิ่นเอานี่ อันนี้เพิ่นบ่ให้จุ่มได้เฒ่า เออ มา มา มา
ไหนล่ะ
แซ่บๆ นัวๆ เด้อ มา เอาถ้วยมา เอา คนละกะช้อน คนละถ้วยละถ้วย พี่น้องเอ้ย ถ้า
ปลาหมดแล้ว
น้ำปลามีอยู่ในห้องเฮือน <laughs> เก็บไว้เนี่ยโอ้นี่นะ เดี๋ยวจะมีที่น้ำปลายังว่าท่านได้ไปเอาอยู่
พอ
บัดนี้ยายสิกินข้าวกับตา ต้มปลา เด้อพี่น้องมาเด้อ นี่เห็นบ่นี่ยายต้มปลา มาเอาถ้วยมาเอาเด้อพี่น้อง เอาถ้วยมาเอาเด้อ
ครับผม
มายายสิกินข้าวละเด้อพี่น้องเด้อ มา กับข้าวตัวนี้ อ่อมหมู สวัสดีอีกครั้งจ้า มากินข้าวค่ะ กับต้มปลา ต้มปลานิล
กับต้มปลานิล
ของตาทอง มา มา พี่น้องมา มา
กินนำกันเลย
มา มา สองเฒ่าตายายเฮา แซ่บ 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 แซ่บพี่น้อง แซ่บ
ยังแซ่บอยู่เลย
แซ่บด้วยพี่น้อง ตัวนี้ก็อ่อมให้น้อง น้องนั่น
ใส่ไข่มดแดง แม่ปีกมดแดง
ได้กินให้เห็น เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายกับตาทอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหยัง กด <laughs> ตะไคร้นำ สวัสดีจ้า รักนะ สวัสดีครับ จุ๊บ บ๊ายบาย